โอเคครับผมวันนี้นะครับ เออ ลืมลืมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาทู เอฟ เอฟ นะครับ โอ้ย ใครเชิญมานะ โอ้อายุโอเคสองพันยี่สิบอะไรเนี่ย โอเคนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่น rank นะครับสองหนึ่งนะครับ rank อันนี้ผม rank Grandmaster นะครับ เออ อันนี้ผม rank Grandmaster นะ เออสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าผม rank Grandmaster ไปสองหนึ่ง โอเคครับสองหนึ่งอ่ะเออ อยากดูนะสองหนึ่ง ก็โอ้ผมก็เก็บมาแล้วอ่ะครับ เออ เก็บ เก็บแบบหมดหมดตี้อ่ะเออ แบบสามสี่ตี้เข้ามาโถมมาแบบหมดอ่ะ เออ หมดอ่ะสามสี่ตี้โถมไม่ยิงผมยิงหมดอ่ะ เก็บแบบ เอ็ม เจ็ดเก้า มายิงร้อยนัดอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ดังเกิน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  เออ จี เอ็ม เอาเสียงแอร์นี้ออกได้ไหมเนี่ยรำคาญนะเนี่ย เพอร์เฟคช็อตก็มาได้ยิงซุนีเอ้ยไม่ใช่ อะไรซุนงซุนีอะไรแม่สอนรามเนี่ย ซุนีเขาใช้แม่สอนรามไหมวะ เอ็มจีเทริสกระโดดใส่หน้าว่าเคนจิ โทษนะครับภาพภาพมันยังไงครับ ภาพมันแหลกไหมครับ ใน YouTube ภาพมันน่าจะไม่แหลกนะ คงจะไม่แหลกหรอกใน YouTube ภาพ สอง สองหนึ่งก็ไม่ได้ตึงอะไรหรอก ก็อยู่ยิงอะเออ ไม่อยากจะพูดเยอะเจ็บคอ รู้เรื่องไหมว่าเจ็บคอ เออ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในแมปแล้วนะครับ โอ้ ตอนนี้เราจะไปลงที่ไหนกันเนี่ย เอิม ตรงนี้ต้องมีคนลงเยอะ เออ เดี๋ยวเราเดินฟาร์ม ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปลงตรงนี้ เออ ลง ข้างล่างพีคแล้วกัน ฟาร์มสามบ้านนี้แล้วก็นู่นแล้วก็นี่แล้วก็นั่น เนี่ยสเก็ตบอร์ดนี้รู้ไหมผมหมดไปกี่เพชร หมดอย่างเยอะแค่สเก็ตบอร์ด ร้อยห้าสิบบาทนั่นเนี่ยสเก็ตบอร์ดเนี่ย โคตรเกลือ สุ่มอย่างเกลือ หมดประมาณสี่ร้อยเพชร พูดจริงนะ อันนี้ไม่ได้ตอแหลไม่ได้ ไม่ได้ สตรงสตออะไรสักอย่างนะ โอ้ ก็ผมก็ เดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน เราฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ได้ฟาร์มมา ผมฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอ้ เอ็ม พี สี่สิบ สวยเลย สวยเลย เอ็ม พี สี่สิบ ถึงไม่มี skin ก็ซ่าได้ ตอนแรกผมอัดคลิปไปแล้วเว้ย รู้ไหมท่านผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้น คลิปแม่งแบบกลับ อัดไปแล้วแบบมัน โทรศัพท์มัน โทร ทุกคนโทรศัพท์ ทุกคนเคยเป็นไหม พออัดเสร็จอะ แล้วโทรศัพท์มันกลับด้านอะ เออ แล้วนี้แล้วก็ไปเช็คคลิปดู เอ้า คลิปกูทำไมเป็นอย่างนี้ ก็เลยลบคลิปก็เลยมาอัดนี้ใหม่ โอ้ เดี๋ยวฟาร์มก่อนแล้วกัน อันนี้ของก็ฟูแล้วแหละ ขอฟาร์มอีกนะ อืม เอานี้แล้วกัน รู้สึกว่ามันเกะกะ กระบอกสามต้นเกมก็ถือว่า ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ นะครับ รู้สึกว่ามันเต็มไวเกินไปเปล่าวะ มันเต็มไวเกินไปหรือเปล่าวะท่านผู้ชม <coughs> เรายังไม่อยากบวกนะ ยังไม่อยากบวกนะ แรงโกแมตช์จัดอันดับนะ สองหนึ่ง ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ ผมก็ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ ถ้ามีคนดูผมก็ลงอีก ถ้าไม่มีคนดูผมก็ ก็ลงอยู่เรื่อยๆ ถึงไม่มีคนดูผมก็ลง ถึงไม่มีคนดูผมก็ลงนะครับ ไม่อะไรอยู่แล้วครับ อืม เป็นเสียงคน มีป่าวะ เมื่อกี้มันเสียงคนชักแม็กอะ ไม่มีนะ เอ็กซ์ แปด ใช่ไหม เราไปดูพีค ว่ามีคนหรือเปล่า มีอยู่แล้วแหละ ไอ้ที่ผมบอกว่าผมแรงแกนมาสเตอร์มัน มันคือการแสดงนะครับท่านผู้ชม มันคือการแสดงนะครับผมแรงโก โกสอง ตึงนะท่านผู้ชมว่าตึงไหมผมว่าตึงนะ มันเหมือนกันไหม เดี๋ยว พี่ล่างนี้มันคือ เอ็ม อะไร หรือว่ามัน อ๋อมันมีของแต่งเหรอ นี่ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ อู้เกาะสาม ฟูฟูฟู เฮ้ยมีโดน นั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว สองคนด้วย ไปแล้ว ตึงเกิน ตึงจัด ไปเลยไหมท่านผู้ชม ขออ้อมไปอัพเกาะก่อน ไปอัพก่อนไปอัพก่อน อัพ อัพก่อนอัพก่อนอัพก่อน อัพก่อน ไปเร็ว ตึงตึง โคตรตึง ตึงจัด นี่ตายซะ นะครับ ตอนเวลาผมเจอผมก็เงียบ อ่า ตอนนี้ผมรู้สึกว่ากระสุนมันหมดเลย ขับรถล่าเลย ก็ไม่รู้อะไรแต่ว่าขับรถล่าเลยอะ ขับรถล่าเลย ก็ขับรถล่าเลย ยังไงยังไง ยังไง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  ยังไงยังไง โอ้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย ราชาปูนะราชา โคตรเจ็บ โคตรเจ็บ กูนี่แหละโคตรเจ็บ โอเคเก็บที่หนึ่งก็ยังดีครับโอเค ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับไปละเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุกู